พลังงานอัศจรรย์ปาฏิหาริย์เรื่องอะไรนะคะ ที่ดึงดูดให้คุณได้เข้ามาเจอคลิปนี้ ก่อนฟังพลังงานดีพลังงานบวกนะคะ อยากให้ทุกคนน้อมจิตทำใจให้นิ่งนะคะ ส่งพลังงานดีพลังงานบวกนะคะ นี่เป็นพลังงานสดๆนะคะ ไม่มีการเมคไม่มีการตัดต่อใดๆนะคะ เพราะฉะนั้นท่านที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ไม่มีความบังเอิญนะอ่ะขออนุญาตเปิดห้าใบนะคะ อ่ะ แล้วเด้งมาอีกหนึ่งนะคะ เป็นหกใบนะอ่ะพลังงานอัศจรรย์ปาฏิหาริย์อะไรที่เกิดขึ้นกับคุณนะคะ ดึงดูดให้คุณได้เข้ามาเจอคลิปนี้ โอ้โห ความสุข รางวัลชีวิต การลงมือทำ การวางแผน จะนำมาซึ่งปาฏิหาริย์ จะนำมาซึ่งสิ่งที่คุณปรารถนา จะนำมาซึ่งความสำเร็จนะคะ พลังงานครูบาอาจารย์บอกว่า สิ่งที่คุณควรจะทำเพื่อให้เกิดปาฏิหาริย์กับชีวิตคือ คุณต้องการอะไรนะคะ ให้รู้จักตัวเองก่อนว่าตัวเองต้องการอะไรจริงๆ สิ่งที่เราทำอยู่ณปัจจุบันนี้มันส่งเสริมมันหนุนนำมันพาเราไปสู่จุดหมายปลายทางที่เราต้องการหรือไม่นะคะ ให้วางแผนนะคะ ให้โฟกัส ให้ลงมือทำ ทำให้เต็มที่ ทำด้วยความสุขนะคะ ทำด้วยความสุขให้ลงมือทำเลยค่ะ แล้วระหว่างทางไม่ว่าคุณจะเจออะไรก็ตาม นั่นคือประสบการณ์ชีวิตของคุณนะคะ นะ สิ่งดีหรือไม่ดี ความสุขความทุกข์นะคะ ให้คุณเรียนรู้นะ พลังงานเนี่ย รางวัลชีวิตคือความสุข ความสำเร็จ ความสมหวังถ้วยรางวัลสำหรับคุณนะคะ นะคะ อัศจรรย์ปาฏิหาริย์เนี่ยค่ะ พื้นที่ปาฏิหาริย์ของคุณนะ นะ อย่าเพิ่ง มองว่าตอนนี้เรายังไม่มีอะไร แต่อยากให้มองชีวิตมองยาวๆ มองว่าปลายทางข้างหน้า เราอยากมีอยากเป็นแบบไหนนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำคือวางแผนชีวิตให้ดีนะคะ มีเป้าหมายในชีวิตแล้วนะคะ ดูว่าเส้นทางไหนเราควรทำอะไรเพื่อที่จะพาตัวเองไปสู่จุดนั้นอ่ะถามว่าคุณมีโอกาสที่จะสำเร็จไหม มีแน่นอนค่ะนะคะ ไพ่ให้ลงมือทำไพ่ให้ศึกษาหาความสุข หาประสบการณ์ ไพ่วางแผนนะคะ ครูบาอาจารย์อยากจะบอกอะไรอีก อย่าให้สิ่งใดก็ตามที่เป็นพลังงานลบนะคะ ที่รู้สึกว่าตอนนี้ยังไม่สำเร็จยังไม่สมหวังมาบั่นทอนนะคะ มาทำให้เราไม่กล้าเดินต่อหรือนะคะทำทำหยุดหยุดนะ พลังงานครูบาอาจารย์ขึ้นมาแรงมากเลยค่ะอ่ะ มีอะไรที่ท่านอยากจะสื่อสาร อยากจะบอก อยากจะเตือน หรืออยากจะแนะนำ อยากจะอวยพรนะคะ อีกสามใบนะคะ มีเรื่องอะไรอีกนะคะ โอ้โห คนที่เข้ามาเจอคลิปนี้ สิ่งที่ท่านอยากจะสื่อสารคือช่วงนี้คุณสวดมนต์นะคะ ให้คุณภาวนานะคำพูดของคุณนะคะ มีผลกับชีวิตมากนะ พลังงานต้องมนต์สะกดคือ สาลิกาลิ้นทอง คุณช่วงนี้จะมีเสน่ห์จากการพูดนะคะ ความสำเร็จจะมานะคะ จากคำพูดของคุณ วาจาศักดิ์สิทธิ์นะ เพราะฉะนั้นจะพูดอะไรพูดกับตัวเองนะคะ พูดให้ดี และพูดกับคนรอบข้างพูดให้ดีนะ สิ่งที่คุณจะได้มาจากคำพูดดีๆของคุณการนะคะ ส่งสิ่งดีๆออกไปนะคะคำอวยพรสำหรับตัวเองและผู้อื่น ยิ่งใครสวดมนต์ปฏิบัติช่วงนี้นะคะ จะดีมากๆเลยค่ะนะคะ พลังงานช่วงชีวิตดีขึ้น ขนลุกไหมล่ะ ขนลุกไหมล่ะนะคะ บริวารหนุนดวง ขนลุกไหมล่ะ นี่คืออัศจรรย์ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ โอ้โห พลังงานช่วงชีวิตที่ดีขึ้นเห็นไหม มีบอกเลยว่าไพ่ใบนี้มา อย่าเพิ่งมองตัวเองว่าตอนนี้เราขาดแคลนอะไร เรามีความทุกข์อะไรนะคะ อย่ามองตรงนี้แล้วอย่าเอาตรงนี้มาเป็นข้ออ้างที่จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะ วางแผนชีวิตให้ดี โฟกัสให้ดี ลงมือทำ ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด พร้อมกับอวยพรตัวเองเยอะๆนะคะ นะ เพราะ ความสุขต้องนำทางก่อน อย่าอนุญาต คืออนุญาตตัวเองมีความสุขเลยนะคะ อย่ารอว่าเราจะต้องมีนู่นนี่นั่นก่อนเราถึงจะมีความสุข ไม่ใช่เลย นั่นไม่ใช่ประเด็น ประเด็นครูบาอาจารย์อยากจะสื่อสารกับคุณคือระหว่างทางที่คุณกำลังเดินไปสู่เป้าหมายเดินไปสู่สิ่งที่คุณต้องการเนี่ย คุณจะต้องลงมือทำด้วยความสุข คุณจะต้องลงมือทำด้วยสิ่งที่คุณอยากทำจริงๆ ไม่ใช่ว่ารอให้มันมีก่อนคุณถึงจะรู้สึกมีความสุขไม่ใช่ เพราะปลายทางนะคะ คุณอาจจะไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลยก็ได้นะคะ อุ้ยพลังงานดีมากไปน้อมรับคำทำนายเลยค่ะ บริวารหนุนดวงคือมีบางสิ่งบางอย่าง มีคนช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็นนะคะ นี่พร้อมไหม พร้อมที่จะรับมงหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมรับพลังงานดีพลังงานบวก พิมพ์คำว่าน้อมรับพลังงานที่ดีขึ้น ขออีกหนึ่งใบ โอ้โห ใครไม่รับคำทำนายหรือใครผ่านไปนี่ มีมองเลยว่าเสียดายมาก เสียดายมาก ไปจุดเทียนนะคะ ขนลุกอะ่ะ ใครอยากเพิ่มแสงสว่างให้ชีวิต อยากเป็นเหมือนดวงอาทิตย์ที่ส่องสว่าง เพิ่มพลังงานชีวิตวันที่ เก้า กันยายนนี้นะคะ นี่ไม่ใช่ความบังเอิญนะ เปิดไพ่ให้เห็นนะ แล้วขึ้นไพ่อันนี้ขึ้นมา ไพ่ให้แสงสว่างกับดวงชะตาของตัวเอง วันที่ เก้า กันยายนนี้จะมีพิธีจุดเทียนจุดผางประทีปนะคะ ถวายครูบาอาจารย์ประจำตัวเทวดาประจำตัวเรา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเราให้ท่านบ้างนะคะ ขอไว้เยอะแล้ว ให้บ้าง แล้วดวงคุณจะดีขึ้น หนุนดวงชะตาเพิ่มพลังให้ท่าน และเพิ่มพลังให้ตัวเองด้วย ค่าครู เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น มี่เชื่อว่า คนที่ได้ฟังคลิปนี้ นะคะ พลังงานนี้ไม่ใช่ความบังเอิญที่คุณได้เข้ามา เพราะไม่ใช่ทุกคนที่จะเปิดใจฟังหรือฟังถึงตรงนี้ ถ้าหากคุณฟังถึงตรงนี้แล้ว เก้าสิบเก้า บาท อาจเปลี่ยนดวงชะตาของคุณก็ได้ อาจจะส่งเสริมหนุนนำชีวิตของคุณไปสู่ เส้นทางไปสู่ปลายทางหรือไปสู่แสงสว่าง การเป็นการเพิ่มพลังงานชีวิตค่ะนะคะ อ่านรายละเอียดนะคะ ส่งมาทางข้อความเท่านั้น มี่ไม่รับทางคอมเมนต์นะคะนะ ไม่รับทางคอมเมนต์ เพราะอาจจะตกหล่นก็ได้ บางคอมเมนต์มี่จะไม่เห็น เพราะฉะนั้นนะคะ ทักทางข้อความเท่านั้นนะ มี่จะไม่มีการทักไปแอดไประวังมิจฉาชีพนะ ทักหามี่ มี่ตอบคนเดียว มี่เป็นคนพิมพ์รายชื่อนะคะ อาจจะตอบช้าหน่อยแต่ตอบแน่นอน ค่าครู เก้าสิบเก้า บาท มี่เชื่อว่าทุกคนมีศักยภาพ แน่นอน นะคะ ลองดูนะ ลองเปิดใจครูบาอาจารย์ดึงคุณเข้ามาเจอคลิปนี้ พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานชีวิตนะ พลังงานสิ่งที่จะทำให้คุณดีขึ้น หนุนดวงดีขึ้นเนี่ย เปลวไฟ เปลวเพลิง แสงเทียน แสงประทีปนะคะ จะนำพาหนุนนำให้ดวงชะตาเรามีพลังงานมากขึ้นนะคะ คนที่มาเจอคลิปนี้น้อมรับคำทำนายนะคะ อีกหนึ่งใบแล้วกัน โอ้ย ขนลุก ขนลุก ใครแชร์ได้เป็นธรรมทาน ขอให้ชีวิตดีขึ้นทันตาเห็น ขอให้ชีวิตดีขึ้นทันตาเห็นนะคะ ขอให้ชีวิตดีขึ้นทันตาเห็น คนที่เข้ามาเจอคลิปนี้น้อมรับคำทำนาย ชีวิตของคุณกำลังจะกำเนิดเกิดสิ่งดีๆในชีวิตนะคะ กำลังจะเจอปาฏิหาริย์ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตค่ะ น้อมรับคำทำนายและแชร์ออกไป ขอให้โชคดีนะคะ